กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับในเกม Epic Seven กันอีกเช่นเคยเนาะ เหมือนเดิมเลยเหมือนกับ อะไรดี เหมือนกับโอเมจิดีไหม คือผมทิ้งช่วงไว้เหมือนเดิมเลย ก็คือ Epic Seven ก็เป็นอีกเกมหนึ่งเหมือนกันที่ผมเล่น ด้วยเช่นกัน เกมนี้จะเล่นมานานหน่อย Epic Seven จะเล่นมานาน น่าจะได้ปีหรือ2ปีกว่าๆแล้ว นะจากที่ผมคิดไม่ผิดน่าจะประมาณนี้ และแน่นอนอยู่แล้วว่า Epic Seven ในครั้งนี้เรามาเปิดตัวละครอีกเช่นเคย แน่นอนเลยว่าเรามาเปิดตัวละครอีกเช่นเคยเหมือนเดิม เราก็ต้องพ่วง เพื่อนมาด้วยเหมือนกันเนาะเพื่อนที่เล่นเกมนี้ด้วย แน่นอนก็เป็นคำเตือนอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เราก็จะพูดทุกคลิปเหมือนเดิมเลยเนาะมันแค่การเตือนเล็กๆน้อยๆในคลิปนี้ผมจำได้ว่าคำหยาบไม่น่าเยอะเนาะก็แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบไงก็ต้องขออภัยด้วย แต่ถ้าใครแบบ ดูคลิปนี้แล้วชอบหรือถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยนะ สำหรับวันนี้เราก็ไปรับชมกันดีกว่า ทั้งหมดแต่ดีพี่นี่ต้องรอกิจนำทำของเนี่ย
ฟูยังอ่ะ
อย่าง แค่สร้อยมังกร
Welcome to the Infinite Library.
ของมังกรยังน้อยเลย มันแต่ได้ใบฟรียังไม่ได้กดเลยชีวิต
ใบฟรีอะไรวะ
ใบฟรีไอ้รายวันไงที่ทุกวันต้องมากดฟรีอ่ะ
อ๋อ
เข้ามายังเข้ามายัง
เข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วอ่ะ เหงาเลยนะ
ใบแรกไปเปิดเติม
ใบฟรีก็เหงาแล้วครับ
อย่างน้อยก็ได้ตัว แสงมืดด้วยนั่นน่ะ
อ้าวอยากจะได้ก็ได้เฉย
ของแพง
แผงมันจะเต็มแล้วไงแล้วได้มาได้ไงครับนี่
แผงกูเหลืออีก2ขั้นแม่งไม่มา
เฮ้ยอยากเปิดพี่คาวมากเลยครับ
มีแล้วไม่เหรอ
มีแล้วแหละ อยากทำพี่คาวต่ออ่ะทำตัวนี้ดีกว่า เปิดแบบไหนดีอ่ะกดยับเลยปะล่ะ
โอ้โห 150ถ้อยนี่โหดจัดอ่ะ
ยังไม่ได้แลกของในนั้นเลยนะเว้ยตัวเลขยังเป็นในนี่อยู่เลยนะ
โอ้แสงมืดมึงเหลือจัดเหลือสร้อย
รอการันตีอ่ะ นี่เก็บเลขสวยไว้เลยนะเนี่ยดูด้วย
โอ้โหต้องเจ็ดอ่ะ
<laughs> ยังไม่ใช่แลกเลย
ลัคกี้นัมเบอร์อ่ะ
ฟาร์มได้ยังไงวะเด้อ777 มา
A customer. We have a visitor.
มาถึงก็เงียบเหงาเลยอ่ะ
โอ้โหเงียบเหงาเพื่อน โอ้เงียบเหงาเงียบเหงา หรือเวลานี้ไม่ใช่ของเราในกิตินัน
เฮ้ยหัวของเราไอ้นี่เยอะมันมาเหรอ
การันตีปะเนี่ย โหเหงา เหงาจัดเลย นี่น่าจะมีแสงมืด3ดาวปนในตู้นั้นเนี่ย
โอ้โหเออเฟี้ยวเลย
น่าจะให้มาสักนิด เดี๋ยวตัวเดิมซ้ำ2ตัวแล้วนะ
แม่ง เกมแม่งใจร้ายสัส
เกมแม่งแบบโหดร้ายมากเลยขอ3ดาวก็ยังดี
ตัวใหม่ปะเนี่ย
3ดาวจริงๆอะ ตัวใหม่ถ้าตู้นี้ลงมันจะเป็นแค่ไอ้2สีนั่นใช่ป่ะ เพราะแสงมืดไม่ได้ผสมลงไปด้วย
อ่าใช่ รวมแค่ธาตุธรรมดา ไฟ น้ำ ไม้
โอ้เหงาเลยถ้าทางจะไฟน้ำไม้จริงๆนะเพื่อนเลย มันเงียบแปลกๆว่ะกิตินัน
นั่นแหละ เสร็จเงียบอย่างเงี้ยพอมามันมาเลยไง
เฮ้ยโหนี่แม่งนามผู้อย่างรู้
ใช่แต่ถ้าเกิดเงียบแล้วมาเงียบแล้วมาอ่ะโอ้โหเรียบร้อย
เฮ้ย เดี๋ยวก็มา
เต็มคอ
โหเหงาจริง เนี่ยโหแต่แสงมันดันบั๊กก็ทำไงดีวะเนี่ย
โอ้โห เอ้ยมันปรับให้แล้วนี่
มันปรับให้แค่ของเว้ยแต่ artifact มันไม่ได้ให้มา
ขอเออ โทรถาม
สงสัยต้อง สงสัยต้องไปถามจริงๆแล้วล่ะ คิดว่ามันจะปรับให้ก็เลยรอไง เฮ้ยเดี๋ยว นั่นเน่
เชี่ย อะไร
นั่นแน่
อะไรเนี่ย
หมดไปแล้วอ่ะหมดไปแล้ว40เส้นอ่ะ
เขาแพ็คหนึ่ง
45เส้นนะมันจะเนี่ยเส้นที่50แล้วเนี่ย
แพ็คนะ
นี่แพ็คหนึ่งป่าวะใช่ป่ะ50
เออ50แพ็คหนึ่ง
โอ้โหเหงา
เรียกว่าหนึ่งโปร
หรือเป็นเพราะเราได้ limited เยอะไป
นั่นน่ะสิ
โอ้โหแย่อันนี้แย่จริง สงสัยจะเป็นเวรเป็นกรรมแล้วล่ะชีวิต
โหยกูต้องเชื่อม VPN อีกไอ้สัตว์เอ้ย ต้องจะเปิดต่อยังไงได้ยัง
ยังไม่มาดีกว่า artifact ล้วนแล้วเนี่ย
เชี่ยตู้นี้มันของแรงอ่ะ
เฮ้ยของจริงมากตู้นี้บอกเลยแสงไม่มา
กูแทบไม่มานะสามแพ็คอะ
มันมีจริงป่ะเนี่ยในตู้เนี่ยหรือคือตัวนี้คือ
มีห้าดาว
limited หรือที่จริงนะตู้นี้คือ
เออ
limited
ว่าตู้ใน limited แม่งเอาออกเร็วด้วย
อ้าวนั่นไง
มาแล้วว่ะ แสงมาว่ะ
แสงมันมาว่ะ นี่จ้าไปเลยทีเดียวเงียบ
เงียบกริบ
เฮ้ยโหซิด
ซิดลงเหรอ
ไม่ซิดเลยกูเนี่ยแทบเข่าซุดแล้วเนี่ย
ซิดลงไหม
อ๋อซิดลมอ่ะ มันซิดไม้ดีกว่าเนี่ย อ้าว
โอ้โหงานต่อเนื่องว่ะ
โหพอมันจะมามันก็มา เดี๋ยวมันก็มาเฮ้ย artifact 5ดาวก็ดีนะ
ถ้าดาวอ่ะ
ไม่4ดาว นี่ไงแม่งมาเป็นลมจริงๆอ่ะ เฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
<laughs>
จะไม่เกินไปว่ะ
เอ้ย5ดาวมาสักอันเถอะโอ้4ดาวอีกแล้ว นั่นแน่ ถ้ากดอีกทีนะมึงนะ อ้าวเงียบเลยคราวนี้ มันจบแล้วเว้ยกิตินัน
สามอันมาติดมึงจะเอาสี่อันก็โลภไป
มันจบแล้วกิตินันนั่นไงเนี่ยคราวนี้มารัวๆเลยสีเขียว
ไม้อะ
หรือมันจะมา
เอาแสงมาแล้วเหรอ
แสงมาแสงมา
แสงมารัวๆมาว่ะ
เอา นี่สิ่งที่ทำให้พูดกันว่าอะไร
ว่าหลุดเลน่
วาผิดเลน
เหมือนกูเป๊ะเลยหลุดเลนไอ้สัตว์เออ
ลูกแก้วติ๊กนัดเดี๋ยว กูมีแล้ว <laughs> เอามาทำไมเอามาอัพก็ได้มอบบาเลตั้ง 60% ของดีด้วย เหงาเลยครับ ตู้ให้ตู้นี้ของแรงจริงกว่าดามนี่คือ limited ใช่ไหมเนี่ยตู้เนี่ย
เพราะว่าหลุดเลน
โอ้ตู้แม่งของแรงมาก โอ้เหงาละเหงากู
ครบ3แพ็คนี่แหละหรือเลยนะ
สงสัยต้อง3แพ็คว่ะ
ไม่เนี่ยที่เปิดมาถึง3แพ็คแล้ว
เออเนี่ย3แพ็คแน่ๆ150เซนใช่ปะล่ะ สงสัยเราต้องบวกอีก3แพ็คเป็น6แล้วล่ะ
ของแรง
โอ้แม่งอีกตั้ง90ครั้งการันตีคิดดู โอ้โห มันไม่มีแบบหมุนแล้วแสงขึ้นมาให้สักนิดเลยอ่ะ เฮ้ย
เราโลภ
ไม้รัวๆเลย โอ้ อะไรครับเนี่ย เฮ้ยโห
แสงมาว่ะ
แสงมันมาแสงมันมา มาแบบนี้ต้องมาทั้งตัวจริงๆแม่งมาจริง
แล้วหัวใจ
มาจริงๆอ่ะ มาเป็นภาพเลย เฮ้ยไม่เหลือแล้วเพื่อนเอ้ย นี่เราต้องโดนเนื้อจริงๆอ่ะเนี่ย
เฮ้ยอย่าเศร้าเลย
limited เรายังไม่ขนาดนี้เลยนะ
นั่นน่ะสิ
โอ้แม่งโคตรเจ็บปวดนี่มึงตัวธรรมดานะเนี่ย
นี่คือโคตร limited
นี่ตัวธรรมดาที่แบบแม่งมีประโยชน์ โอ้โหโดนเนื้อเว้ย
เยี่ยโดน รหัสเราโดน nerf ไปเนี่ย
เออกูได้เยอะไปปะวะ
I have lots of good wares. Take your time.
เฮ้ยไม่ใช่ผิดแพ็คไหนวะเนี่ย1 2 3อีกเส้นหนึ่งมันจะไปหาที่ไหนดีวะเนี่ยดามแม่งโคตรขาดแม่งโคตรขาดตอน
Why don't you test your luck?
หรือตองเจ็ด มันไม่ work วะดาม
Treasure your new connections.
Lucky number นะ
เออ lucky ปะล่ะ หรือเราควรเอา lucky มันออกดี
เออ
เฮ้ยมันต้องอย่างนั้นแล้วล่ะ ไม่597ว่ะหวยงวดต่อไปแน่นอน แล้วอีกหนึ่งเส้นกูจะไป หาที่ไหนดีวะเนี่ย
Welcome to the Infinite Library.
นั่นเหรอสิ
โอ้โคตรทุเรศเลย ไปเปิดต่อ โอ้โหตองเจ็ด
ไอ้อะไรวะแพ็คนี้เจ็บ
สักพักออกพี่คาวนี่ฮาจัดเลยนะ
เกินไป
ออกผิดตู้ไงเฮ้ย
เพราะว่า
ต้องมาแล้วกดไป3แพ็คถ้ามึงออกนะ
รางวัลปลอบใจไง
รางวัลปลอบใจ โหย ไม่ได้แบบนี้ต้องกดรัวๆนั่นไง
ขอสายรั่ว
สายรัวไงสายรัวเดี๋ยวมันก็มา
ลาวอ่ะ
เฮ้ยคุณตั้งใจแน่วแน่ที่จะแข็งแกร่ง
ว่าต้องถูกเลทแล้วแหละ
วิ่ง
เออถูกเลท
มันต้องถูกบ้างแหละ นะวาเลนเอามาทั้งตัวได้ไหม
ทำงาน
เฮียบอกแล้วลืมอัพทอยเลอร์ไอ้โทรกูมาอัพให้
เมื่อกี้นะแล้วทำอะไรอยู่
กินเบียร์อยู่
แล้ว กองหลัง ทีนี้บริษัทนะ
October เข้ามาต้องซื้อไฟเพิ่มเหรอ
ใช่3 แพ็คไง
แม่งเศรษฐีดูไบนี่หว่า
โอ้เศรษฐีสุลต่านนะ
เอ้ย
ทุกวันนี้จะไม่ต้องเดินอยู่แล้วเนี่ยจะมีคนไปรับไปส่งแล้ว เฮ้ยธาตุไม้ออกรัวๆเลยว่ะนาม
เฮ้ยมาว่ะแสงมา
เฮ้ยธาตุไม้มันมาแล้วยังไงก็มา เห็นไหม
เฮ้ยมาว่ะ
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วหุยดีนะมันออกถูกเลนด้วย
Tell me what you desire, and I will give it to you.
สวย มันปลอบใจมึงบ้า
เฮ้ยเปิดต่อ
In return, you will become my sword,
อีสัตว์โลก
unquestioning and unyielding.
ไม่โลภก็ได้ไม่เปิดก็ได้ หรือเปิดดีเปิดดีโห
อ้าว
ตั้ง120เส้นเลยด้วยนาม
เฮ้ย กั้นหายใจไว้โอ้โห ได้รัวๆเนี่ย
มันต้องเป็นของเราแล้วเอาเด็กไม่มาว่ะ
โอ้ยเด็กเด็กเปรต
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแองจี้มาก็ดี ขออีกสัก5ตัวได้ไหม
กูเต็มแล้วแผนไหน
อ้าว
เอาแสงมารัวๆ
เฮ้ยโหตั้งแต่ออกมาแล้วมันก็มารัวๆเลยเพื่อนเอ้ย
มันจะแสงวะเนี่ย
เฮ้ยแม่งมาแต่แสงว่ะดอก เด็กดอกไม่มา
นี่มึงจะเปิดครบทุกตู้แล้วนะ
เผาเผาหมุนหมุนหมุน ธาตุไม้มันออกรัวๆเลยไงช่วงนี้ แค่ได้เราก็คุมแล้ว มันไม่มาแล้วนานทำไงดี
แล้วก็พอก็มึงพัก
แสงยังมาอยู่
เอาแล้ว
เอาขยะทิ้งไว้เขี้ยมเหม็นละ
เฮ้ยมันเหลือ70เส้นสุดท้ายแล้วอะนะ
พักให้เพื่อน
อ้าวเฮ้ย
ตัวใหม่ กดข้ามไม่ได้ตัวใหม่
My name?
ได้เอียน เฉย
Call me whatever you want.
โอ้ อ่อนนี่ต้องได้ไม้เลย
Everyone else does. Hey, you there.
เฮ้ยโห
Scrap metal. I'm sure you'll come up with something.
ไม่รู้จัก คิมปากิอ่ะ
ไม่ใช่คิมจิมันชื่ออะไรวะควินซี่อ่ะ
โอ้โห เอาควินซี่อ่ะอิชิดา
เออชิดะ
ขาแว่นเลย งงเลยคิดว่าแบบสีทองจะออกไงกดข้ามไม่ได้ นี่มันนามผู้อย่างรู้เนี่ยรู้ได้ไงว่ามันจะเป็นตัวใหม่
ไม่ทุกครั้งเวลาตัวใหม่เรายังไม่ได้ตัวไหนมันจะค้าง
อ๋อ ไม่ได้มาก็ยังดีนะเนี่ย
กูเผาสร้อยเพิ่มอีกดีไหมเนี่ยอยากได้มัน
เฮ้ย
เอาวะ
งานนี้ต้องเป็นของเหลา
ของเราเลยอ่ะ
เฮ้ยของเหลาแน่นอน นั่นไง ออกงี้ออกแองจี้ให้กูดีกว่า ขวดนี้กูจะทำได้3แพ็คแล้วนะ นั่น
เฮียแสงมึงออกดีจังวะ
เฮ้ยออกเนี่ยขอรัวๆได้ไหมอ้าว
โอ้
โอ้โห
ของจริงแต่ว่า
โอ้
เกินไปเฮียออกน่าเกลียด
โอ้เออวาเลน เอ้ย
เออว่าโอ้โหเฮีย มึงบั๊กเลย
โอ้เออวาเลนมารัวๆ
วอลเลนถั่วเนี่ย
เฮ้ยโหนี่ นั่นแน่
เฮียแสงมาไม่พักเลย กี่ครั้งนะห้าวะ
วนเฮ้ย
โอ้โห
ปุ๋ยแจ็คพอต นี่มัน
โอ้โห
ผิดเลท <laughs> อะไรวะเนี่ยโอกาสโต้กลับ
เฮีย
อ๋อยกเว้นผู้ใช้ skill อ่ะ
เอาละเสร็จแล้วเฮียครับงานให้กากหมดแล้ว
เอ้ย
มีกระเป๋าสร้อยบ้าง
ขออีกขออีก ขออีกสัก2 อันอ้าวมันหมดแล้วน้ำ
ไอ้สายรอบคนพอไหม
โอ้ขอสีทองได้ไหม โอ้กีบ เฮ้ยโห ต้อยปิ๊ง สงสัยได้เวลารอ แสงมืดตัวใหม่ เราควรดองไอ้นี่ไว้ก่อนไหมนะ
อะไรนะ
อัญเชิญแสงจันทร์ไง
ค่อยมืดอ่ะ
ดองไว้สัก100 เส้นดีไหมเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเปิดตัวละครในครั้งนี้รู้สึกแบบ เฮฮาปาร์ตี้ไหมหรือรู้สึกเบื่อเบื่อยังไงบ้าง แต่ถ้าเกิดแบบใครชอบหรือยังไงก็ต้องช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยเนาะพูดตั้งแต่ต้นคลิปอย่างท้ายคลิปกันเลยจริงๆและก็ในการเปิดตัวละครในครั้งเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยแบบเหมือนแหกปากเท่าไหร่นะหรือเราแหกปากเหมือนเดิมตามปกติ เพราะตอนที่เราอัดคลิปกันเนี่ย คือมันดึกแล้วอ่ะมันช่วง 4 ทุ่มละ คือแบบดึกจัดๆเลย อ่ะจะพูดอะไรต่อเนี่ยอยู่ๆลืม <laughs> โอเค วาเลน ผมเห็นหลายคนทำกันแล้วล่ะก็เห็นเพื่อนทำแล้วด้วยคือแบบ เป็นตัวเจาะเปอร์เซ็นต์เลือดใช่ไหมเจาะแบบเจาะแทงแบบแรงมากๆผมเห็นเพื่อนผมทำเนี่ย คือทิมพวกประเภทสายแท้งหรือพวก สายมืดที่แบบเลือดเยอะๆเนี่ยสัก 30,000 20,000 เนี่ยเพื่อนผมแทงทีเดียวแบบทีเดียวตายจริงๆถ้าเกิดแบบ critical ติดนะ คือแบบผมเห็นแล้วแบบโอ้โหแบบอยากทำมากเลยแบบ คือมันแทงแรงจัดๆเลยสำหรับวาเลน artifact ก็โอเคใช่ไหมหลายคนบอกกันมา แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบเอาไปลงหรือเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างลองแนะนำผมกันมาได้เลยแต่หลักๆเลยส่วนมากเขาเอาไปทำ PVP กันใช่ไหม แต่ก็เห็นหลายคนที่ไปตีบอสด้วยเช่นกันเพื่อนผมก็ไปตีบอสนะเพื่อนก็แนะนำมาอย่างนู้นอย่างนี้แต่เวลาได้ตัวละครใหม่มาเนี่ย เวลาถึงมือผมเนี่ยผมไม่ค่อยทำยิ่งถ้าเกิดเพื่อนไม่ได้แล้วผมได้เนี่ยผมยิ่งไม่ทำใหญ่เลยครับเหมือนแบบ เหมือนทำเหมือนแบบกวนตีนเพื่อนอะพูดอย่างนี้ดีกว่าผมพูดจากใจเหมือนแบบกวนตีนเพื่อนอะคือผมมีแต่ผมไม่ทำให้เพื่อนแบบให้เพื่อนไปดิ้นเล่นไงแบบว่ามันอยากได้แต่มันไม่มีตัวทำเนาะ โอเค เรามาถึงช่วงกันท้ายคลิปพอดีนั่นแหละ ใครที่ชอบหรือยังไงก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะหรือใครไม่ถูกใจยังไงก็โพสต์บอกกันไปได้แต่ โพสต์บอกกันไปได้เลยเดี๋ยวเราจะปรับปรุงกันให้เอง ก็พูดซ้ำเหมือนเดิมเลยเนาะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบาย